แม่งมะนาวมันต้องเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
มะนาวไม่เค็มปี๋เลยโคตรเค็มโอ้รสชาติไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ยำอะไรยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นหมูยอหมูสับอะไรน่ะ
กูทำ
อุ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะแบบอร่อยมากแบบ
อะไรวะ
หล่อน
ฮะ
ไอ้ยำข้างล่างอ่ะ
ทำไม
โคตรไม่อร่อยเลยอ่ะอย่าไปหาซื้อมานะแม่งแบบโอ้โหรสชาติไม่แดกอ่ะไม่อร่อยมากๆเลยน้ำล้างตีนแม่งยังอร่อยกว่าอีกอ่ะโอ้โหนี่ขนาดปรุงเลยเนี่ยใส่มะนาวน้ำปลาพริกผงชูรสอ่ะรสชาติแบบเค็มปี๋โคตรเค็มขนาดปรุงแล้วแม่งเค็มแบบมาถึงหูเลยโอ้อย่าไปหาซื้อมานะร้านนี้แม่งไม่ดีเลยอ่ะรสชาติแบบไม่ได้เรื่องห่วยแตกก็แบบห่วยแตกไหมโอ้โหที่หนึ่งเลยโอ้ยเสียลมหมดก่อนซื้อมาใช่ไหม
ที่มึงตะโกนลั่นบ้านคือเรื่องยำเหรอ
เออ
รสชาติเป็นยังไงนะ
หมาไม่แดก
ไออีกรอบนึง
อร่อยก็ไม่อร่อยแบบน้ำล้างเท้าแบบมันยังแบบโอ้ละมุนกว่านี้อีกอะไอ้นี่แบบทั้งเปรี้ยวทั้งเค็มแม่งมะนาวมันต้องเปรี้ยวใช่ไหม
อืม
มะนาวไม่เค็มปี๋เลยโคตรเค็มแล้วก็อะไรอะไอ้ทดสีเทาอะหมูยอมันต้องแบบอร่อยมีแบบพริกไทยใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่หมูยอเปรี้ยวโอ้โหทำได้ไงหมูยอเปรี้ยวจะรั่วใส่น้ำตาลแล้วก็ยังแบบโอ้รสชาติไม่ได้เรื่องไม่ได้เรื่อง
ยำอะไรยำวุ้นเส้น
ยำวุ้นเส้นหมูยอหมูสับอะไรน่ะ
กูทำ
อุ้ยโคตรอร่อยเลยอ่ะแบบอร่อยมากแบบ
กูทำ
ใช่
ฝีมือกู
ใช่ครับหมายถึงว่ารสชาติมันอร่อยมากถ้าปรุงอีกนิดนึงใส่ผงนัวมันจะอร่อยมากๆเลยเธอ
มึงบอกมึงปรุงใหม่แล้ว
ไม่ถ้าปรุงอีกรอบนึงแต่ฉันไปปรุงรอบเดียวไงถ้าปรุงอีกรอบนึงเนี้ยมันก็แบบครบเครื่องอร่อยมากๆมันจะแบบนัวละมุนลิ้นใส่พริกน้ำตาลนิดเดียวใส่นิดเดียวนิดเดียวปรุงแค่นิดเดียวแต่ฉันน่าฉันน่าจะหนักมือไปเองเลยแบบใส่น้ำอะไรอะมะนาวน้ำปลาอะไรพวกนี้หนักมือไปนิดหน่อยเนื้อผงนัวอาจจะไม่ได้ใส่ใส่แบบนิดนึงถ้าใส่อีกนิดนึงอุ้ยอร่อยมากเลยนะทำขายได้เลยเนี่ยจริงๆทำครั้งเดียวพอนะ
ทำไม
ไม่เดี๋ยวคนมาแห่ซื้อ
เอาเหรอ
ทำครั้งเดียวพอ
เอ้ยเดี๋ยวจะทำขาย
อย่าทำขายเลยทำขายให้ฉันดีกว่า
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไป เดี๋ยวทำทำขาย เดี๋ยวไปตั้งตลาด ขายยำ
ไม่เอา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 
ยำสิบห้าบาท
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวคนมาเยอะ
จะขายสิบห้าบาท
ไม่เอาเดี๋ยวคนมาเยอะ
สิบบาท
ก็ไม่ได
แจกฟรี
้ไม่ว่าจะราคาไหนก็ไม่ได้
แจกฟรีเลย
โอ้ยิ่งไม่ดีเลย
ทำไม
เดี๋ยวโดนคอมเพลน
<laughs> ทำไม
ไม่ไม่ถึงว่าจัดร้านอาจจะไม่สวยเงี้ยแต่ทำในบ้านก็พอแต่ทำครั้งเดียวพอ
แล้วพรุ่งนี้ทำให้กินอีก
ไม่ต้องแล้วมันอร่อยเกินไปเดี๋ยวฉันติดใจไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบมากๆอย่าทำนะอย่าทำทำครั้งเดียวพอแล้วครั้งเดียววันนี้พอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แกงจืด
ไม่ต้องทำแล้วอะไร
แกงจืด
ไม่เอาโอ้โหแกงจืดยังเปรี้ยวใส่อะไร
หมัก
โอ้ยหมักทำไมไม่ต้องแล้วทำอาหารนะพอแล้วเดี๋ยวฉันทำเองไม่ต้องวุ่นวายกับครัวฉันเครื่องปรุงก็อย่ามายุ่งอย่ามายุ่งอะไรกันนะกันหนาขยันทำจังเลยอร่อยก็ไม่อร่อยหมาก็ไม่แดกโอ้ย
อ่ะนี่ไงนี่ไงเมื่อ
หมายหมายถึงว่าร้านอื่นหมายถึงร้านอื่นไม่ใช่หลอนร้อนตัวทำไม
งั้นเดี๋ยวกูไปเปิดร้านแค่นั้นแหละจบ
ไม่ต้องเปิด
เดี๋ยวกูไปแข่งรายการอาหาร
ไม่ได้หล่อนตกรอบแรกอะ ไม่ตกรอบไปแข่งแบบ master แบบเป็นระดับฝีมือปรมาจารย์อะไรอย่างนี้
ก็ใช่ไงก็จะเปิดร้าน
เออไม่ต้องเปิดดีที่สุดแล้วก็ไม่ต้องทำด้วยทำแค่วันนี้วันเดียวครั้งเดียวก็เกินพอแล้วมันเกินจะเยียวยาแล้ว รสชาติมันอร่อยเกินเยียวยาแล้วเออต้องทำ ครั้งเดียวพอเออแค่นี้แหละก็ครั้งเดียว
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองเอาไปให้ที่ทำ
ไม่มีพรุ่งนี้เอาแค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นโอเค ไม่อร่อยเอ้ยอร่อยหมายถึงว่าร้านอื่นไม่อร่อยสู้เธอไม่ได้หรอก
เออ แล้วเมื่อไหร่มึงจะไปซื้ออีที่คาดผมใหม่ ใช้แต่ของกู
ฉันชอบอันนี้
มึงจะไปไหนอีกละ
อุ้ย หน้าเหมือนหล่อนเลย <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าหน้าสวยหน้าสวยเหมือนดอกไม้สีทอง
ไปไหนก็ไปไป
แม่อย่าไปกินไอ้ยำข้างล่างนะ
เฮ้ย
ฮะอะไร
เป็นกูต่อยมึงอ่ะ นี่นี่ขโมยของกูกินแล้วยังมาด่าของกูอีก กูอยากจะทำกับข้าวอร่อย